สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ
แทนค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนค่ะอยู่ที่งานกาชาดประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรค่ะ
ซึ่งจัดที่สวนลุมพินีนะคะตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะ
ต้องบอกเลยว่างานกาชาดของเรามีซุ้มที่น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมคะพี่นุ่นคะ
ใช่แล้วค่ะเยอะมากๆจริงๆแต่ว่าวันนี้ค่ะพิเศษสุดเราจะพาไปดูบูธอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะน้องแทน
ไปกันเลยค่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
ไป ถึงแล้ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย
เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างมาเลย
รางวัลใหญ่ของกองบัญชาการกองทัพไทย จะมีทั้งทองคำมีทั้งรถจักรยานยนต์
ว้าว
และจักรยานนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องไฟฟ้าจำนวนชุดใหญ่นะครับผม
งานอันนี้รางวัลที่1อยู่ในนี้นะคะ
อยู่ในนี้ด้วยและอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม
ขอให้สร้อยคอทองคำอยู่กับหนูนะคะ
ครับผม
โอ้ยแบบของเยอะมากเลย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็อันดับแรกขอแนะนำตัวก่อนอดีตทหารเรือเก่า
อ้าว
ว้าว
ทหารเรือเลย
ทหารเรือเก่า
ครับผม สังกัดกรมวิทยาการนาวีโยธิน
ค่ะ
ที่อำเภอสัตหีบ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ปรับย้ายมาอยู่กองทัพไทย
ค่ะ
นี
ครับซึ่งมาอ่ยู่หน่วยงานทหารพัฒนาเรา
ค่ะ
ซึ่งสำนักงานพัฒนาเนี่ยจะมีทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีทั่วประเทศไทยเลยวันนี้ก็ได้นำสินค้าดีๆต่างๆ
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยมาตั้งแต่ภาคกลาง
นี่
สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งจะอยู่ภาคกลาง
สนพนี่ย่อมาจากอะไรคะพี่
สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง
สามพัน
ภาคกลางหมด
ภาคอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นไข่เค็ม
ไข่เค็ม
มาครับ เส้นท่าเรืออย่างนี้นะครับมา
อ่า
โอ้สู่ภาคกลาง
ค่ะ
ส่วน สำนักงานมาภาคสองนี้จะเป็น
ค่ะ
อีสานตอนบน อีสานตอนบนก็จะมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าของสกลนครที่สวยมากเลย
ว้าวสวยมากอันนี้คือ
อันนี้จะมาจากสกลนครครับผม
สกลนครบ้านเกิดหนูเองค่ะ
เป็นผ้า ใช่แล้วครับอ้าวนี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่นั่นไงแจ้งสามสี่ก่อนสี่ก่อน
ไหนลองไหนลอง
ลองทดสอบกับพี่เราดู
ดมฉีด หอมมาก
เป็นไงบ้าง
ปวดแข้งปวดขาทาได้หอมมาก
โอ้ยหอมให้พี่ต่อฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยากจะมาที่กองทัพได้หน่อยค่ะ
ครับผมก็สำหรับหน่วยบัญชาการทหารก็ยินดีต้อนรับคุณน้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับมาเที่ยวมาชมสินค้าพื้นเมืองหรือว่าของดีต่างๆเลยไม่ต้องเดินทางไปไกลครับเรารวมสินค้าไว้ตรงนี้ของดีทั่วภาคครับสี่ภาคมีของดีตรงนี้ครับพี่ ครับผม
ก็เรียนเชิญเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อของฝากได้ที่นี่เลยค่ะ
ครับผม ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อนะน้องแพน
ไปกันเลยค่ะ
ฮึบ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าบูธสำนักงานตำรวจ
ตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ป่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ยน้องแพนหุ่
อ้าวคุณเหรอคะ
นค่ะ ขอให้ไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนจริงกันดีกว่า
อ่ะ
นี่อยู่ทางนี้ค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะอันนี้ทำอะไรกันคะตรงนี้
ก็ เขาจะมีแบบว่าถ้าน้องๆเนี่ยมาแต่งตัวอะไรมาถ่ายรูปกับ
แบบหุ่นแบบนี้อ๋อ
แล้วอย่างหนูถ่ายได้ปะคะแต่งได้ปะคะ
ได้ได้
งั้นเดี๋ยวเราลองไหม
ลองค่ะ
เดี๋ยวขอลองแต่งหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะและนี้เราก็อยู่กับพี่ไมค์คนสวย
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ไมค์วันนี้เรามาอยู่ที่บูธตำรวจอยากให้พี่ไมค์แนะนำหน่อยค่ะว่าบูธตำรวจมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับบูธตำรวจนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะคะ มีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีการโชว์แสดงนะคะ จากน้องๆ สุนัขตำรวจK9ค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ มีการขี่ม้าด้วยค่ะจากกองกำกับการม้าตำรวจค่ะ
โอ้ยอยากไป
แล้วก็มีการปาลูกโป่งค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านนี้จะเป็น มีการยิงปืนอัดลมบีบีกันค่ะ เรา
มันมีไฮไลท์
เด็กๆสามารถเล่นได้ด้วย ส่วนไฮไลท์ของเรานะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ หนุ่มน้อยตำรวจตกน้ำค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะมาให้พี่ๆตำรวจตกน้ำเชิญชวนได้เลย
ใช
ค่ะแพงไหม่แพงไหมคะ
ค่ะ ไม่แพงค่ะ 30 บาทเท่านั้นค่ะ 30บาท
ว้าวต้องมาแล้วเชิญชวนมาเยอะๆเลยค่ะพี่ไมค์
มาเจอกันได้นะคะ มาร่วมสนุกกันค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ทำมาเป็นเงินการกุศลด้วยค่ะ
ใช่ค่ะช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นุ่นค่ะ
แทนค่ะ
แล้วก็พี่ไม้นะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวชมบูธอะไรอีกเดี๋ยวไปรับชมกันค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊าย
ค่ะ บ๊าย
บ๊ายบ
บาย
บาย
าย